สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะจ๊ะ วันนี้วันที่ 12 February นะคะ เป็นวันตรุษจีนเนาะ อาจจะเป็นวันหยุดหลายคนนะ แต่บางคนก็ยังแอบเทรดอยู่นะ โอเค เดี๋ยวมาดูกราฟกันหน่อย มุมมองที่ time frame daily วันนี้นะคะ ราคามีการหักหัวลงมานะคะ แล้วตอนนี้เดินทางลงมาถึงกลางกรอบนะคะ วันนี้กรอบล่าสุดนะคะของมุมมอง Daily นั้นเริ่มมีกรอบย่อยเข้ามานะ จากก่อนหน้านี้ที่เรามอง High สูงสุดของกรอบอยู่ที่ 1875.53 นะ ระดับความแข็งแรงมันก็จะเยอะกว่า แล้วก็กรอบข้างล่างสุดคือ 1764 ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็มีกรอบย่อยเข้ามานะ support ย่อย 1784 แล้วก็ล่าสุดคือสร้าง resistance ย่อยที่ time frame นี้นะคะ ก็คือกรอบมันจะแคบเข้ามานะที่ 1855.27 นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ราคามีการม้วนตัวลงมาถึงกลางกรอบอยู่ทีเดียวนะจ๊ะ แต่ว่าที่ Daily นั้นก็ยังเป็นขาลงอยู่ แล้วก็สัญญาณ Red Dot ข้างบนยังไม่มาหรอก แต่ว่าแรงซื้อมันไม่มีนะ เทรนหลักมันเป็นขาลง มันก็ทางฝั่งขาลงก็ยังจะหน่วงราคาลงมาอยู่ประมาณนั้นนะจ๊ะ แล้วมาดูสัญญาณเทรนด์ CCI นะคะ วันนี้วงชี้ว่าแรงขายมาใกล้เต็มแล้วนะจ๊ะทุกคน คือมันตัดเลเวล-0ลงมาได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ตีความได้ว่ามันเต็มแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแรงขายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะที่ time frame daily แล้วกว่าจะจบแท่ง daily เขาดาวไปอีก 12 ชั่วโมงนะคะ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวไปเช็คก่อนว่าถ้าสมมติว่าแรงขายมันเกิดดันลงได้จริงๆเนี่ย มันจะมีโอกาสไปได้ถึงไหนนั่นเองนะคะ แต่กรอบเราเห็นชัดแล้วนะว่าอยู่ระหว่าง 1855.27 กับ 18 เอ้ยขอโทษค่ะ 1784.76 นะ โอเค มาดูที่ time frame H4 นะคะที่ time frame H4 นะคะ เมื่อวานราคาพยายามปีนขึ้นไปเพื่อจะทดสอบกรอบด้านบน แต่เมื่อวานเราก็มองแค่ว่าถ้ามันไม่ผ่านแนวประมาณ 1854 เอ้ยขอโทษค่ะ 1845 ถึง 1847 มันมีโอกาสที่จะกลับลงมาใช่ไหม ก็ไปติดอยู่ที่ 1847 พอดีแล้วก็สร้างเป็นแนวต้านย่อยใหม่นะคะ คือย่อยจากเมื่อ time frame เมื่อกี้อีกนะ ที่ 1847.48 นะ แล้วมันก็ตีกลับลงมาเพื่อ test support เดิมที่มันเคย test ก่อนหน้านั้นคือ 1833.85 นั่นเองนะคะ แล้วก็หลุดลงมาค่อนข้างไกลนะ วันนี้เห็นชัดเจนขึ้นนะว่าใน time frame H4 ตอนนี้มันหลุดกรอบที่มันติดอยู่ก่อนหน้านี้คือระหว่าง 1847 กับ 1833 ลงมาแล้วนะคะ แล้วล่าสุดมีโอกาสลงต่อไหม เพราะว่าหลุดมาไกลสักขนาดนี้แล้ว มันจะไปจอดที่ support ไหนประมาณนั้นนะจ๊ะ ก็เมื่อวานระยะสวิงสุดนะ มันวัดให้แถวแถว 1811 ถึง 1812 นะ ตอนนี้มันก็ลงมาใกล้ถึงแล้ว แต่วันนี้ระยะสวิงด้านล่างสุดมันวัดให้ใหม่แล้ว เพราะฉะนั้น มันก็เหมือนกับว่ากำลังเดินทาง มาให้เราวิเคราะห์กันใหม่ เพราะว่ามันมาถึงระยะที่เรามองเมื่อวานแล้วประมาณนั้นนะคะ support ถัดมาที่อยู่ใกล้สุดนะคะ ตอนนี้คือมันกำลังพยายามที่จะลงไป test support นี้นะที่ 1807.67 นะคะ แต่ก็เห็นสัญญาณ Blue Dot นะมาแล้ว ซึ่งมันก็มาหลายวันแล้ว แต่ราคาก็ยังกดลงมาได้ เพราะว่าตอนนี้ที่ time frame H4 อ่ะเห็นนะว่าเป็นเทรนขาลงนะ แล้วก็ CCI บ่งชี้ว่า แรงขายมาเต็มเลย แล้วก็แรงซื้อก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงมาทดสอบ 1807 มีค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่า เมื่อวันก่อนเราเจอสัญญาณนี้นะ ทางฝั่งขาขึ้นมันมี Baby Flower ซึ่งมันเป็นการ over ระดับต้นๆ <laughs> Overbought ระดับต้นๆแล้วกันนะคะ ถ้ามันเกิดข้างบนแล้วมันมุดลงใต้รั้วเนี่ย ก็มีโอกาสที่มันจะอยากลงไปสร้าง Baby Flower สีเขียวข้างล่าง แล้วทีนี้เราก็มามองกันว่า แนวที่มันจะลงไปสร้างน่ะคือที่ไหนประมาณนั้นนะจ๊ะ แนวแรกที่เป็น support ที่อยู่ใกล้คือ 1807.67 นะคะ ระยะถัดมาที่เป็นแนว สวิงข้างล่างสุดที่ indicator วัดให้วันนี้อยู่ที่ 1795 นะคะ แถวๆ 1795 แต่ support เดิมที่เขาเคยติดอยู่ก่อนหน้านี้คือ 1784.76 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ แท่ง 4 ชั่วโมง แท่งนี้อีก 1 ชั่วโมงครึ่งจะจบแท่งนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แรงขายยังอยู่เต็มที่เลย ก็มีโอกาสที่จะ test 1807 ได้ก่อน แต่ว่าจะลงมา test ถึงระยะสวิงด้านล่างเลยหรือเปล่านั้น ให้ตามดูแรงขายนะคะว่าอยู่ได้ต่อเนื่องไหม แม้ว่าจะจบแท่งนี้แล้วแท่งถัดไปยังอยู่ได้ไหมประมาณนั้นนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าดูมุมมองใหญ่ที่ H4 คือแรงขายยังมีค่อนข้างเยอะแล้วสัญญาณของ Overbought Oversold มันอยากจะสร้าง balance นั่นเองนะคะ โอเค อันนี้คือมุมมองที่ H4 เดี๋ยวไปดูย่อยกว่านี้ที่ H1 นะ ที่ H1 นะคะ ตอนนี้ เล็กจังก็ โอเค เทรนเป็นขาลงแล้ว แล้วก็ตัวของสัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่าตอนนี้ แรงขายมันเริ่มพักตัวเล็กน้อยนะคะ แต่ก็แรงซื้อก็แบบก่อตัวมาแต่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ แต่ว่า ตัวของสัญญาณ Overbought Oversold เนี่ยมัน balance กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น มันหลุด ล่าสุดเพิ่งจะหลุด support ย่อยของ ย่อยของ Time Frame H4 ที่ Time Frame H1 ก็ย่อยลงมาอีกนะคะ ก็คือ support ล่าสุดที่มันติดอยู่ก่อนหน้านี้คือ 1819.17 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าไอ้ตัวแรงขายที่เริ่มพักตัวเนี่ยจะฟื้นอีกทีไหมถ้าฟื้นอีกทีก็มีโอกาสดันลงมา test 1807 ถึง 1795 ได้ตามมุมมอง Time Frame H4 นั่นเองนะคะ เพราะว่าแรงซื้อมันยังไม่ค่อยมีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งขาลงมันยังได้เปรียบค่อนข้างเยอะ แต่ราคาอาจจะเริ่มชะลอตัวนะคะ เพราะว่าสัญญาณ Overbought Oversold ใน Time Frame เนี้ยมันเริ่ม balance แล้ว แล้วก็มีสัญญาณ Blue Dot มาแล้วด้วยนะจ๊ะ มาดู 30 30 ก็เหมือนกันนะคะ คือ balance กันแล้ว แต่ถ้าแรงซื้อไม่เข้าเลย คือตอนนี้ราคามันอาจจะถูก pull back เล็กน้อย เพราะว่าตัวของแรงขายมันพักตัว แต่ตัวแรงซื้อมันยังไม่มีนะ แต่ราคามันอาจจะลงไปสักพักหนึ่งแล้วย้อนขึ้น เพราะว่าแรงขายมันพักตัวนั่นเองนะจ๊ะ โอเค มาดู M15 M15 เหมือน 30 เลย จะเห็นว่าทุกๆ time frame ตอนนี้เป็นขาลงหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตามดูที่ time frame H4 เหมือนเดิมนะ ว่าลงมา test 1807 ได้ตามเงื่อนไขที่บอกนะคะ ก็ยังมองว่ามีโอกาสลงมา test อยู่ แต่ให้มองแค่นี้ก่อน 1807 แล้วก็ถ้ายังแบบแรงขายยังต่อได้เนี่ยคือ 1795 ก็มีโอกาส เพราะว่าที่ time frame ใหญ่ daily แรงขายมาเต็มแล้วนั่นเองนะคะ ค่อนข้างที่จะมีแรงกดดันราคาลงมาก่อนนั่นเองนะจ๊ะ คือการขึ้นของราคาตอนนี้ยังมองว่ามีโอกาสน้อยอยู่ แต่ก็อย่าลืมระมัดระวังช่วงตลาดนิวยอร์กนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็ลงแรงเลยทีเดียวนะคะ แล้วกลัวว่าจะเกิดการ เขาเรียกว่าอะไร pull back ของราคากลับขึ้นไป อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานมีการเทขายของนักลงทุนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ต้องมาตามดูอีกทีว่าวันนี้จะเทขายอีกรอบหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็วันนี้ก็น่าจะมองดูสภาพคล่องน่าจะเริ่มน้อยนะ เพราะว่าตลาดทางฝั่งฮ่องกงกับไชน่าเขาหยุดวันหยุดกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะของการวิ่งกระชากสลับกับ sideway ของราคานะคะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะ โอเค อย่าลืมเช็คข่าวอื่นประกอบการเทรดด้วยค่ะ ลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีค่ะ